ในวงการเคป๊อป การที่คุณมีลักษณะใบหน้าหรือโครงหน้าที่แตกต่างจากไอดอลคนอื่นๆ อาจทำให้คุณโดนวิจารณ์และถูกเปรียบเทียบจากคนอื่นอย่างไม่ยุติธรรม โดยเฉพาะเมื่อคุณต้องเผชิญกับความคาดหวังที่สูงจากแฟนคลับและสื่อ เมื่อยอนจุนเดบิวต์ในปี 2019 เขาเป็นสมาชิกของ TXT ที่ได้รับการจับตามองจากแฟนๆ และสื่อมากมาย แต่สิ่งที่เขาต้องเผชิญคือการเปรียบเทียบกับไอดอลคนอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความคาดหวังและของใบหน้าและรูปลักษณ์ของเขาที่ดูมีความคมชัดและเป็นเอกลักษณ์ในแบบของตัวเอง หลายคนเริ่มวิจารณ์เขาในเรื่องใบหน้าและโครงหน้าของเขา ว่าอาจจะไม่ตรงตามภาพลักษณ์ และการวิจารณ์เหล่านั้นทำให้ยอนจุนรู้สึกว่าเขากำลังถูกเปรียบเทียบ และถูกตั้งมาตรฐานที่ไม่ใช่ตัวตนของเขาจริงๆ แต่ยอนจุนก็ไม่ยอมให้การวิจารณ์เหล่านั้นมากดดันเขาจนเกินไป เขาตัดสินใจที่จะยอมรับลักษณะใบหน้าและโครงหน้าของตัวเอง ซึ่งทำให้เขาดูแตกต่างจากไอดอลคนอื่นๆ ที่มักจะมีภาพลักษณ์ที่คล้ายกัน เขาค้นพบว่าความแตกต่างคือจุดแข็งของเขา ที่ทำให้เขาโดดเด่นและไม่เหมือนใคร เขาเริ่มยอมรับตัวเอง และแสดงให้เห็นว่าเขาคือยอนจุนในแบบที่เขาเลือกเอง ไม่หยุดแม้จะมีความวุ่นวายและเสียงแอนตี้จากภายนอก ยอนจุนยืนยันว่าเขาจะเดินหน้าต่อไปในทางที่เขาเชื่อ และไม่ให้ใครมาหยุดเขาได้ เช่นเดียวกับการที่ยอนจุนเลือกยอมรับตัวเองและโครงหน้าของตัวเอง PPBot ก็สามารถช่วยให้คุณจัดการกับภาพลักษณ์และความคาดหวังจากภายนอกได้เช่นกันค่ะ ยอนจุนในตอนนี้ไม่ได้ถูกเปรียบเทียบกับใครอีกต่อไป เขากลายเป็นยอนจุนในแบบที่เขาเลือกเอง เขาเรียนรู้ที่จะยืนหยัดและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงหน้า การร้องเพลง หรือการแสดงออกทางศิลปะ ถ้าอยากรู้ว่าโครงหน้าของคุณเป็นแบบไหน และอยากได้รับคำแนะนำในการดูแลตัวเอง หรือการเลือกสไตล์ที่เหมาะกับคุณ ลองใช้ PPBot เพื่อวิเคราะห์โครงหน้าของคุณ และแนะนำการดูแลตัวเองที่เหมาะสมที่สุด เพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ BotAndLife แล้วกดไปที่หน้า PPBot จากนั้นกด Try Demo เพื่อวิเคราะห์ใบหน้า และดูผลลัพธ์ที่เหมาะสมกับคุณค่ะ ตอนนี้ PPBot เปิดให้ใช้ฟรีในช่วงพัฒนา ถ้าใช้แล้วโดนใจ อย่าลืมบอกต่อเพื่อนๆของคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะมาในอนาคต